พระโอวาทพระโพธิสัตว์มิพักเมตตา แรกเริ่ม ราบรื่น บรรลุ สำเร็จ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน คริสตศักราช สองพันแปด จันทรคติวันที่ สิบเก้า ค่ำ เดือน ห้า ปีชวด เทียนอีกง ฟาอีฉงเต๋อ อาณาจักรธรรมญี่ปุ่น ผู้น้อยทั้งหลาย อัญเชิญพระโพธิสัตว์มิพักผูกบุญสัมพันธ์ เหวียน เฮิง ลี่ เจิน แรกเริ่ม ราบรื่น บรรลุ สำเร็จ เหวียน คือ เป็นการเริ่มของสรรพสิ่ง อริยคุณกว้างไพศาล เฮิง คือ การเติบโตของสรรพสิ่ง กำเนิดเกิดชีวิตไม่สิ้นสุด ลี่ คือ สมความปรารถนาของสรรพสิ่ง ชุ่มชื่นคนทั้งหลาย เจิน คือ ความสำเร็จเป็นของสรรพสิ่ง วันเดือนสืบต่อ เหวียน เฮิง ลี่ เจิน เป็นการเริ่มต้นเติบโตสมปรารถนา ความสำเร็จเป็นของสรรพสิ่งในจักรวาล เกี่ยวกันทุกอย่างที่ฟ้าดินรวมเข้าด้วยกัน โอบอุ้มเอาไว้ เช่นตะวัน เดือน ดาว หมุนเวียนไม่หยุด เหมือนแม่น้ำลำธาร ต้นน้ำไหลมาไกล ไม่ชรา ไม่อวสาน ไม่หยุด ไม่พัก เสมือนปณิธานพระโพธิสัตว์ ปฏิบัติเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ไม่พัก ไม่หยุด ไม่มีสิ้นสุด นี่จึงเรียกว่ามิพัก ปู้ซิวสี ฉะนั้น เหวียนเจิน ศรัทธา ปณิธาน ปฏิบัติบรรลุ จึงสมควรยกย่องเป็น ปู้ซิวสีผูซ่า พระโพธิสัตว์มิพัก เราคือ พระพุทธบรรพจารย์ทะเลใต้ รับบัญชาจากพระอนุตตรธรรมมารดา นำพาพระโพธิสัตว์มิพัก กราบพระอนุตตรธรรมมารดา เวลามีจำกัด กู่ฝอไม่กล่าวมาก มอบให้พระโพธิสัตว์ไปกล่าวเอง รถรามากมาย เหงื่อใครไหลย้อย ปณิธานดั่งวัชระ ไม่แปลเปลี่ยนตลอด ฤดูลมฝนทดสอบเสมอ ลมแรงหญ้าแกล่ง จิตมุ่งมั่น ฉันเป็นหนึ่ง เราคือ พระโพธิสัตว์มิพัก เหวียนเจิน รับบัญชาจาก พระแม่องค์ธรรม ตามกู่ฝอกลับสู่โลกี มาถึงเทียนอีกง พบกับผู้น้อยผู้ร่วมบำเพ็ญของฉัน มีความยำเกรงจับผู้กัน ศิษย์ผู้น้อยของฉันสบายดีไหม กราบพระแม่องค์ธรรมก่อน ผู้น้อยกราบหนึ่งร้อยกราบแทนฉัน ขอบคุณเบื้องบน เหวียนเจินจึงจะเขียนพู่กัน ให้ให้ ขุนเขาเมฆหมอกน้ำไหลริน เที่ยวที่เก่าก่อนเทียนอีกง หวนคิดถึงอดีตเหมือนวันก่อน ส่งเสริมรุ่นหลังเข้าชั้นเรียน ตั้งใจซื่อสัตย์ช่วยชาวโลก รุ่นหลังผู้มีวิชามีคุณงาม อดีตเสียงหัวเราะอยู่ข้างหู วันนี้ต้องฝากกระบะทราย มีชีวิตหนึ่งชาติไม่เสียเปล่า ชีวิตบำเพ็ญปฏิบัติต้องแท้จริง เมียงมองใบหน้าเหมือนคุ้นเคย วาจาทุกคำออกจากใจ วันนี้กับทุกคนผูกบุญสัมพันธ์ หวังว่าผู้น้อยจำใส่ใจ มาเมืองญี่ปุ่นทำงานธรรมะ มิใช่เรื่องง่ายต้องรักษามั่น อย่าตามกิเลสภายนอกใจหวั่นไหว ใจจริงยืนหยัดด้วยใจฟ้า เชื่อมั่นวันหน้าผลสำเร็จ ยอมรับชีวิตบำเพ็ญไม่เสียเปล่า ดีไหม พระโอวาทพระโพธิสัตว์มิพักเมตตา